สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟินนะคะ วันนี้จะพามาบุกสวนโชคเก้าชั้นเล็กๆ ไซส์มินิมินินะคะสวนของน้องเนตรของเรานี่เองนะคะ เรามาหาน้องเนตรกันเลยสวัสดีค่ะน้องเนตรวันนี้มีไม้มงคลต่างๆมานำเสนอ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
FC ของเรา
ค่ะ
FC น้องเนตรก็รอชมโชคเก้าชั้น วันนี้มีไซส์ไหนบ้างเนาะ
ค่ะ มีตั้งแต่ราคาเบาๆไปเลยค่ะ
เบาๆเอาเบาก่อนไหม
ค่ะเบาๆรอนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยไปหนักกันนะ อ๋อเบาๆ มีเป็นถาดเลย น้องเนตรยกถาดขึ้นมาเลยไหม อันนี้เป็นโชคเก้าชั้นไซส์เล็กอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะทุกคน น้องเนตร
เป็นตัวด่างชมพูนะคะเอาไป350
ต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
บาทรวมส่งเลยค่ะ
อุ้ยราคาดีมาก350 บาทรวมส่งทุกคน ทุกคนเป็นหินอ่อนชมพูนะคะนี่ ไม้หินอ่อนชมพู แต่ว่าก็จะมี นี่ต้นนี้สวยต้นนี้สวย แต่ว่าดูแลรักษายากเนาะถ้าเป็นขาว
ค่ะ
สำหรับพอร์ตนี้ถ้าใครชอบอยากขอดูอีกทีเป็นงานหินอ่อนชมพูนะคะ ต้นละ350 บาทรวมส่ง โอเค ใครสนใจก็แคปหน้าจอ
อุ้ย
ส่งให้น้องเนตรทางไลน์เลยนะคะ
นี่นะคะเราก็จะมากระถางใหญ่ๆตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะ
โอ้ออกฝักแล้วนี่
มีฝากแล้วนะคะ
ไซส์ใหญ่มากทุกคน แต่เป็นไม้เขียวเนาะไม้เขียวก็มีเสน่ห์เด้อเนี่ยสวยเลย
ค่ะ 490 บาทรวมส่งไปเลยค่ะ
โอ้โหทุกคน490 บาทรวมส่งโชคเก้าชั้นไม้มหามงคลของเรานะณวันนี้ขึ้นชาร์ตอันดับ1เรียบร้อยแล้วนะ
นี่นะคะ
ใช
490 บาทรวมส่งไปเลยค่ะ
่ ไม่มีคือเชย490 บาทรวมส่งมีกี่ต้นเนี่ยแบบเนี้ยน้องเนตร
มีทั้งหมดตอนนี้3กระถางค่ะ
อุ้ยมี 3กระถาง
นี่นะคะมีฝากแล้วนะคะ
จับจองได้เลยอันนี้ อันนี้ก็มีฝักเหมือนกัน ฟอร์มสวยเลยค่ะเขาจะเป็นสีดำแต่ว่าขอบเขาน่ะจะออกม่วงๆนะทุกคนนะ เอ้ยเป็นสีเขียว
เขียวออกม่วง
แต่ว่าขอบจะออกม่วงดำนะไม่ถึงขนาดแบบเขียวปีใช่ใช่จะเป็นเขียวเข้มหน่อยหนึ่ง
ๆนี่นะคะ แล้วก็จะมีกระถางตรงนี้นะคะ
นี่อ๋อมีต้นนี้ นี่ฟอร์มนี้ก็ออกฝักแล้วเหมือนกันเนาะ
ออกฝากแล้วทุกต้นนะคะ490 บาทรวมส่งเท่านั้นนะคะ
โอเค ใครชอบกระถางไหนก็คือมีกระถางที่1กระถางที่2กระถางที่3กระถางนี้นะแจ้งน้องเนตรมาได้เลย
ค่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นไซส์เล็กขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวดำนะคะแม่เขาเป็นดำแดงนะคะ
ดำแดง
อยู่ในกระถาง8นิ้วฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะฟอร์มนี้เลย
เอาไป450 บาทรวมส่ง
450 บาทรวมส่งโอเค
ค่ะแล้วก็จะมาที่ตัวนี้นะคะ
ไซส์เล็กขึ้นมาอีกนิดนึง ค่ะ ตัวนี้เท่าไหร่น้องเนตร
อันนี้เอาไป600 บาทรวมส่งค่ะ
600 บาทรวมส่งนะคะทุกคน
ค่ะ
ใบใหม่มาแล้ว กระดูกสีม่วงเข้มนะ
นี่นะคะ เขาเป็นตัวแดงนะคะนี่นะขอบม่วงเลยนะคะ
นี่มาต้นนี้
นี่นะคะ แล้วก็น้องจิ๋วของเรานะคะ
โอ้มีน้องจิ๋ว โอ้ทุกคนน้องไหนไหนพี่ฝนถือให้ อุ้ยต้นนี้พิเศษมากทุกคนเป็นสีชมพูแล้วเรียบร้อย สีชมพูแล้วน้องเนตรขายเท่าไหร่คะนี่
อันนั้น490 บาทรวมส่งค่ะ
490 บาทรวมส่งทุกคน หินอ่อนชมพูแต่ไม่แน่ใจว่าจะดำไหมนะในอนาคตนะคะนี่
ค่ะขอบชมพูกัดมาแล้วนะคะ
โอ้ยแต่สวยตั้งแต่เด็กๆเลย
หน้าปั้นฟอร์มนะคะไม้ต้นนี้อันนี้ก็450รวมส่งนะคะ
ค่ะ 450 รวมส่งเหมือนกันโอ้ยวันนี้งานดีงานหลักร้อยงานหลักร้อย
นี่นะคะ ราคาย่อมเยานะคะจับต้องได้
ใช่ ก็จะมี 450 บาทต้นที่ 1 450 บาทต้นที่2
แล้วก็ต้นนี้นะคะ ค่ะ
โอเค
แล้วก็ อันนี้ก็ นี่นะคะ อันนี้ก็เอาไป450 บาทรวมส่งนะคะ
ต้นที่ 3 450 บาทเหมือนกัน
นี่นะคะ
อู้ อันนี้ก็ดำกว่าต้นนั้นอีกนะ
ใช่ค่ะตัวนี้ดำดำมา
ใช่ไหมแต่ก้านจะยาวหน่อยหนึ่ง
เป็นยีราฟหน่อยนะคะ
เป็นยีราฟหน่อยโอเค ยีราฟก็มีเสน่ห์เด้อ
นี่ค่ะเราก็จะมาอันนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นใบคล้ายๆยาวคล้ายๆมังกร ใบยาวบิดนะ ขอบบิดพลิ้วนะตัวนี้นะเป็นไม้แปลกไม้แปลกเท่าไหร่คะน้องเนตร
อันนี้เอาไป500 บาทรวมส่งไปเลยค่ะ
500 บาทรวมส่งไปเลย
ติดด่างมาแล้วนะใบขอบหยักๆเลยนะคะ
โอเค
ลูกค้า
ค่ะ แล้วลูกค้าโทรมา
เหรอ <laughs> ลูกค้าโทรมา
<laughs> เอาได้ได้
อ๋อค่ะนะคะ
มีงานเข้า FC น้องเนตรเนี่ย
ฮอตฮอตมากเลยนะคะ
ตรึม
มาตามมาจากของสวนแม่ฝนนะคะพญาลิงดำต้นนั้นนะคะ
ว้าย ว้ายขอบคุณมากเลยเห็นไหมต้องรีบจับจองนะบ้านไม้บ้านเนี้ยสวยที่สำคัญมีน้อยค่ะทุกคน
ค่ะ นี่นะคะ ราคาย่อมเยาด้วยนะคะ
ราคาย่อมเยาไม่พอมีของน้อยมาก
จับต้องได้เด้อ แล้วก็มีของแบบ
ถ้าไม่รีบจับจองเนี่ย
FC ต้องแบ่งกัน
<laughs>
ค่ะแล้วก็จะมาที่กระถางนี้ของเราเลยนะคะ
ค่ะ
กระถางเอาเราไปราคาย่อมเยาก่อนเนาะ
ย่อมเยา
นะคะกระถางนี้เอาไป700 บาทรวมส่งแล้วกันค่ะ
700 บาทรวมส่งกัดสีแล้วนะทุกคนนี่โอ้ยชมพูมาแล้ว700 บาทรวมส่งโอเค
สวยนะคะหน้าปั้นฟอร์มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เอาไป600 บาทรวมส่งค่ะ
600 บาทรวมส่งนะกระถางเขียวแต่มีตำหนินะคะใบขาดแต่หลอดใหม่มาแล้วใบใหม่มาสวยเลย
น้องเขามีตำหนินิดนึงนะ คุยราคาได้นะคะแม่ค้าใจดีลดได้อีก
นานเห็นไหม
นะคะ
ราคาเผื่อต่อนะทุกคนนะอัดให้เต็มที่เลยนะทุกคนอันนี้กระซิบหลังไมค์แล้วนะ
นะคะนี่นะคะนี่นะคะ
อ้าวอันนี้ก็
1,500รวมส่งนะคะ
อ๋อ 1,500รวมส่งแต่อันนี้ด่างเนาะ
น้องเขามีตำหนินะคะแต่ว่าอันนี้ก็คุยราคาได้นะคะ
ได้ได้ได้
ถ้าเกิดว่าแบบว่าเราลดให้ได้ก็ลดนะคะนี่นะคะ
โอเค
FC นะคะ
นี่จะเห็น
นี่นี่นะคะเรามาที่เริ่มที่ราคาหลักพันกันเลยค่ะ
หลักพันอ่ะมาแล้ว
กระถางนี้นะคะ
อุ้ยสวยทุกคนดูสิ ดูสิคะนี่ทุกคน
ใบใหม่ก็กัดมาเลยนะคะ
ดูสิคะสีชมพูมาแล้วเป็นหินอ่อนชมพูก้านสีชมพูเข้มอุ้ยเท่าไหร่น้องเนตรเนี่ย
3,900รวมส่งค่ะ
3,900รวมส่ง
ราคาดีนะคะ
สำหรับคนมีทุนเก็บได้เก็บนะฝนเตือนแล้วนะฝนเตือนแล้วนะโอ
นี่นะคะต้นนี้ถ้าใครมีทุนเก็บได้เก็บเลยนะคะ
้ ใช่
แล้วก็จะมาที่น้องตรงนี้นะคะ
เป็นงานเก็บเลยนะ โอ้ยนี่
อันนี้เขาเป็นไม้ตอนะคะ แต่ว่าสีน้องกลับชัดมากเลยค่ะ
ไม้ตอ ทุกคนก็นับเอาว่าออกมากี่ยอดนะไม้ตอ
ตอนนี้ออกมาสี่หน่อแล้วนะคะที่เห็นค่ะ
สุดๆเท่าไหร่คะเนี่ย
เอาไป 4,000 ค่ะ
4,000 รวมส่งยัง
ค่าส่งยังไม่รวมนะคะ คุยหลังไมค์ได้ค่ะ
อ๋อขอคุยหลังไมค์เนาะได้เลยจุกๆทุกคน 4,000 ตกต้นละเท่าไหร่เอาแค่นั้นแล้วสีนี้สีนี้อ่ะสีนี้
เนี่ย ใช่ค่ะ ถ้าใครมีทุนนี่เอาไปแบบว่าเดี๋ยวแยกได้คุ้มแน่นอนนะคะ
เอาสิ โอเค
ต้นนี้ค่ะ
ได้
แล้วก็ จะมาที่กระถางใหญ่นี้เลยนะคะ
กระถางใหญ่หนักไหมอ่ะ
นี่นะคะ
<laughs> โอ้ยฟอร์มสวยฟอร์มสวยออกสนิมสนิมมาน้องเนตโอ้
อันนี้ก็คุย ใช่ค่ะ เหมือนจะติดกัดชมพูด้วยนะคะ เนี่ยกำลังเริ่มกัดชมพูแล้วค่ะ
ออกส้มส้มชมพูยังไงก็ไม่รู้ใบ
น้องผักกาดของเรานะคะ
ใหม่ดูแค่ข้างหลังนี่เห็นไหม เนี่ยข้างหน้าด่างแน่นอนด่างแน่นอนเท่าไหร่คะเนี่ย
ด่างแน่นอนด่างทุกใบค่ะ อันนี้ 3,000 รวมส่งค่ะแต่ว่าคุยราคาหลังไมค์ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ คุ้มคุ้มคุ้ม 3,000รวมส่ง
ไซส์นี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ
น้องเนตรวางนี่ก่อนก็ได้
ไม้เพาะเมล็ดนะคะ
ไม้เพาะเมล็ด
ค่ะ แล้วก็จะมาที่
3,000รวมส่ง
ตัวนี้ของเรานะคะ
อันนี้จะถือว่าเป็นนางเอกสำหรับวันนี้
น้องใบใหม่กัดชมพูมาลายออกแล้วค่ะ
มีตำหนินิดนึงแต่ว่าในส่วนของลายใบทุกคนนี่
นี่ค่ะจิหมี่โจไดเงียบไป
โอ้นั่นแหละเสียทีมันอยู่เรื่อยเลยเนาะ
ค่ะ หอมยั่วยวนซะเหลือเกินค่ะ ดูแลไม่ถึงนะคะ
<laughs> โอ้ยต้นนี้เท่าไหร่เนาะนี่
อันนี้ก็เปิดอยู่ที่ 5,000 รวมส่งนะคะ แต่ว่าคุยราคาหลังไมค์ได้อีกทีนะคะ
5,000 รวมส่งนะทุกคน ใช่ถ้าได้ไล่แดดอีกหน่อยเนี่ยฝนว่านะเนี่ย5,000ตรงไหนรู้ไหมทุกคนดูลายเขาลึกๆนะไม่ธรรมดานะไม้อนาคตไกลเลยนะคะต้นเนี้ย
ถ้าแบบว่า ใช่ค่ะ อันนี้เป็น ลูกสยามไดมอนด์แล้วก็ทับทิมสยามนะคะ
ใช่ สยามไดมอนด์บวกทับทิมสยามเอาสิเอาส
เนี่ยค่ะ ต้นนี้น่าเก็บน่าเลี้ยงมากเลยค่ะ
ิ โอเคมีต้นเดียวในโลก <laughs> โอเค
ค่ะ <laughs> ราคาคุยกันได้อีกทีนะคะ
ได้ได้ราคา เอามาเอาหลังไมค์ให้ยับเลยนะทุกคนนะติดต่อน้องเนเน่น้องหรือน้องเนตรของเรามาแล้วเอาให้ยับเลยนะ <laughs> อ๋อมีเดหลีมีเดหลี
มาที่ เดลีกระถางนี้100 บาทค่ะ
ค่ะ 100 บาท
ลายได้แล้วนะคะนี่ลายสวยแล้วนะ
โอ้โห รวมส่งหรือยังนี่100 บาทเนี่ย
ขอค่าส่ง80 บาทแล้วกันค่ะ
80 บาทโอเค
เป็น 180 บาทรวมส่งค่ะ
ค่ะค่ะได้ได้ได้ สวยสวยสวยอ่ะ
นี่นะคะ แล้วก็ มาที่นี่นะคะ เมื่อกี้ นี่นะคะ น้องลิงดำเรานี่นะคะพญาลิงดำด่างนะคะ
น้องลิงดำเรานี่แหละพญาลิงดำด่าง
เปิดใบใหม่มาก็ด่างเลยค่ะ
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
นี่นะคะ
ทุกคนดู นี่โฟกัสให้นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
กระถางนี้ขายอยู่ที่350แต่ว่า
350
FC ของช่องแม่ฝนเอาไป400 บาทรวมส่งเลยค่ะ
400 บาทรวมส่งให้เลยโอเคมีต้นเดียวเท่านั้น
นี่นะคะความด่างน้องนะคะ ค่ะ
หมดแล้วก็หมดเลยบ้านนี้ขายของดีแต่มีน้อยนะ
นะคะ แล้วก็จะมาที่ อันนี้ของเรานะคะ
เออ
ปูกินหมากก็มาค่ะ
ปูกินหมากด่างก็มากินหมากได้จริงๆไหม
กินได้นะคะตัวนี้
กินได้
แต่ว่าหนูว่าเลี้ยงสวยงามแล้วกัน
สวยงามดีกว่าเนาะเท่าไหร่คะตัวนี้
250รวมส่งค่ะ
250 บาทรวมส่งราคาดีพร้อมขึ้นหลักแล้วทุกคน
ค่ะ
ยาวเฟื้อยกันเลย
มาที่โอกิของเราเลยนะคะ
โอกิ
อันนี้เอาไป350รวมส่งไปเลยค่ะ
350รวมส่งมีกี่ต้นคะเนี่ย
มี1ต้น2ต้นค่ะ3ต้นนะคะ
3ต้นนะทุกคนนะโอกินาวา
ค่ะให้นะคะ
โอเค350 รวมส่ง
มาที่น้องบอลของเรา
ให้
บอลกระดาษต้นนี้
อันนี้บอลกระดาษด่าง
ลายเขาได้แล้ว
ไม้ในตำนานของเราเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้เอาไป500รวมส่งเลยค่ะ
500รวมส่งโอเค
เดี๋ยวคุยราคาหรือว่าขอดูเรื่องเพิ่มเติมได้นะคะ
โอเคครับ
ไม้ของเราวันนี้ก็มาที่น้อง
ปิดท้ายด้วยเจ้าเดลียักษ์
เดหลีด่าง500บาทค่ะ
โอ
500รวม้ส่ง
ฟอร์มกอทุกคนดูทุกคนดูไหนไหนพี่ฝนขอ
500 รวมส่งไปเลยค่ะ
นี่ทุกคนคะถ้าจะไปแยกหรือว่าจะไปทิ้งไว้เป็นกอหรือจะ
มีตั้งแบบว่า
เปลี่ยนกระถางทำฟอร์มใหญ่ๆอู้
4 ต้น5ต้นได้นะคะเนี่ย
500 บาทรวมส่งราคาดีมากแล้วก็มีแค่2กระถางที่สำคัญจำนวนจำกัดอีกเหมือนเดิม
ใช่ค่ะมี2 กระถางนะคะ ไม้เรามีน้อยนะคะ
โอเคครับรีบเลยนะคะหลังจาก
นี่นะคะ
เสร็จสิ้นวิดีโอนี้แล้วรัวๆเลยกดกันรัวๆเลยเบอร์โทรฝากหน่อยน้องเนตร
ค่ะ เบอร์โทรร้านนะคะ 098 ค่ะ
098
087 ค่ะ
087
9209 ค่ะ
9209น้องเนตรหรือน้องเน่เน่โอเค
ค่ะ
ฝนฝากติดตามฝากกด Subscribe กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะ
ของช่องแม่ฝนด้วยนะคะ
FC แม่ฝนวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีก่อนค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ย